สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพี่น้องมามากินอ่อมหมูกับแม่เพ็ญจ้ะแกงอ่อมแกงอ่อมแซ่บๆใส่ตำลึงใส่ผักคะน้าจ้ะ ตอนนี้เฮาคั่วหมูกันอยู่จ้ากระดูกหมูจ้ะมาเด้อจ้ามาเด้อมากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้าฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินเด้อจ้า YouTube จ้ะ YouTube มาพี่น้องมาทำมาคั่วหมูกันเลย เฮาคั่วหมูกันเด้อพี่น้อง มาตอนนี้เฮามาเบิ่งผัก ผักตำลึงจ้า อันนี้ดอกผักกาดเด้อพี่น้อง อันนี้จักผักหยังพี่น้องลืมซื้อมาแล้วจักผักหยัง อันนี้ก็ผักคะน้าฮ่องกงหรือว่าผักสุผงสุรสผักสุรสเฮาเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาเติมน้ำเด้อพี่น้องเฮาสิเอาน้ำใส่เด้อบัดนี้ เฮาสิมาปิดฝาไว้เด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งประมาณยี่สิบนาที ค่อยมาเบิ่งกันใหม่ มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า แซ่บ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 มาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า เขาสิเอาผักใส่เด้อพี่น้องมันเนี่ยเอาผักใส่ลงไปเลยจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วมากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเด้อจ้าแม่เพ็ญบ่ค่อยได้ลงคลิปเลยจ้า <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุกแล้วจ้ามาเด้อ มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็เด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า